ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ทหารพรานนาวิกโยธินนะคะ ท่านได้ทราบถึงเรื่องราวของนักรบผู้กล้านะคะ ที่ได้มีการนำมาจัดแสดงเอาไว้นะคะ ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ จึงได้มีการมาเคารพนะคะ สักการะดวงวิญญาณนักรบผู้กล้าเหล่านี้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิริยาครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องราวที่บอกว่านักรบผู้กล้าเนี่ยนะคะ ทหารพรานนาวิกโยธินได้ไปทำการเคารพสักการะดวงวิญญาณของนักรบผู้กล้านะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ เอาสืบเนื่องมาเนาะจากเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
ค่ะ
แล้วก็อีกไม่กี่วันต่อมาเนี่ยทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยท่านก็มีนโยบายที่ให้จัดสัปดาห์นักรบกล้าพิทักษ์แผ่นดินขึ้นที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ได้ไปร่วมงานด้วย แล้วก็ได้ร่วมขึ้นเสวนากับท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุล แล้วก็ทหารผ่านศึกหลายท่านนะครับ อย่างร้อยโทนิ่มคำพุกะ ซึ่งพอในวันนั้นเนี่ยเราได้เห็นภาพ ก็คือทุกปีเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีสัปดาห์นักรบกล้าพิทักษ์แผ่นดินที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ
อืม
นะฮะ แล้วก็จะมีทหารผ่านศึกเนี่ย ซึ่งบางท่านก็มาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็คือพิการ แล้วก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่นั่นนะครับ ก็จะสิบปียี่สิบปีมาแล้ว พวกท่านเหล่านั้นก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่นั่นนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ก็มาเยี่ยมอนุสรณ์สถานแห่งชาติด้วย ก็ได้คุยกับทหารผ่านศึกท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยผมรบช่องบกนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มาคุยด้วย เราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราจะเอาทหารผ่านศึกเนี่ยมาที่อนุสรณ์สถานเนี่ยปีละครั้งเหรอ
อืม
ทำไมเราไม่เชิญทหารผ่านศึก ซึ่งเคยรบมาเนี่ยเขามาเรื่อยๆ ถ้าเขาอยากมาก็เชิญเขามา
ค่ะ
นะ เพราะว่าที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติเนี่ยมีกำแพงแก้ว
อืม
กำแพงแก้วเนี่ยอยู่รอบข้างตัวอนุสรณ์สถานนะครับ เป็นสถานที่ที่ จารึกนามของ บรรพชนของเราเนี่ยที่สละชีวิตในสงครามต่างๆ แปดพัน กว่ารายชื่อครับคุณพิริยา
อืมค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่ไปอนุสรณ์สถานเนี่ยจะไม่ค่อยได้เดินออกมาบริเวณด้านกำแพงแก้ว ซึ่งอยู่รอบข้างยาวเหยียดเลยนะ ส่วนมากก็จะเข้าข้างในถูกไหมฮะ ก็จะเดินตรงก็เข้าไปข้างในเลยก็เข้าไปดู อนุสรณ์ไปดูเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระสุริโยไทยเรื่องของสงครามต่างๆที่อยู่ในตัวอาคารแต่รอบนอกอาคารเนี่ยมันร้อนนะครับก็คงไม่มีใครอ่ะที่จะมักจะออกไปเดินกันเพราะว่ามันตากแดดนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยไปเดินดูเนี่ย แปดพัน กว่ารายชื่อเนี่ย เป็นรายชื่อของนักรบกล้านะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำไมต้องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำไมไม่เอาสงครามสมัยกรุงศรีอยุธยานะหรือว่าสงครามเก้าทัพมาเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยการบันทึกต่างๆแล้วที่สำคัญคือยังไม่มีพระราชบัญญัตินามสกุลครับคุณปิริยา ฉะนั้น
อืม
พระราชบัญญัตินามสกุลเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก นะซึ่งก็ตรงกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่พระองค์ส่งกำลังทหารอาสาของไทยไปรบในยุโรปนะครับนั่นน่ะการบันทึกเนี่ยจึงกระทำได้โดยที่มีนามสกุลนะไม่ใช่เป็นชื่อแบบว่าอำแดงนั่นอำแดงนี่อยู่บางปะม้าอย่างเงี้ยเราไม่สามารถสืบได้ถูกไหมครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีนามสกุลแต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาเนี่ยมีนามสกุลละก็จึงนำมาบันทึกไว้ที่นี่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาจนถึงสงครามอินโดจีนที่เรารบกับฝรั่งเศสนะฮะที่ในช่วงที่ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่มีนามสกุลอืม
มีรายชื่อในสงครามโลกครั้งที่สองหรือที่เราเรียกกันว่าสงครามมหาเอเชียบูรพานะตอนที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกมียุวชนทหารมีทหารของเราเนี่ยรบ
อืม
เพื่อป้องกันการยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่นนะตามพื้นที่ต่างๆทั้งชุมพรทั้งประจวบลงไปถึงสุราษฎร์นครศรีธรรมราชบางปงบางปูเนี่ยนะครับสละชีพกันไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับพอหลังจากสงครามมหาเอเชียบูรพาเสร็จก็เป็นสงครามเกาหลีนะครับกองพันพยัคฆ์น้อยที่ไปรบกับทหารคอมมิวนิสต์ที่เกาหลีนะครับสร้างวีรกรรมเอาไว้ที่เนินพอกช็อป เรียกว่าเลื่องลือเลยนะครับ จากนั้นมาก็เป็นสงครามเวียดนามนะที่ไทยเราเนี่ยได้ส่งกำลังทหารอาสาไปเป็นกรมนะกรมทหารอาสาสมัครหรือที่เราเรียกว่าหน่วย จงอางศึกก่อนที่จะพัฒนาหรือยกระดับขึ้นมาเป็นกองพลทหารอาสาสมัครหรือว่ากองพลเสือดำอีกสามผลัดสามปีนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเป็นสงครามที่ ต่อสู้นะครับ เพื่อรักษาความสงบภายในประเทศอย่างเช่นที่เขาค้อที่หินร่องกล้านะครับหรือว่าตามสมรภูมิต่างๆภายในประเทศรวมไปถึงสมรภูมิที่อยู่รอบนอกนะอย่างเช่นในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็มียุทธการต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยนะครับช่วงนั้นสงครามเนี่ยรอบบ้านเลย
ค่ะ
นะทั้งบ้านชำรากที่จังหวัดตราดทั้งที่ร่มเกล้าที่พิษณุโลกนะฮะนครไทยเนี่ยนะครับ
อืม
หรือว่าทั้งที่ช่องบก ที่จังหวัดอุบลราชธานีช่องโอบกนะครับแถวน้ำยงน้ำยืนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าเวียดนามยกกำลังเข้ามายึดครองกัมพูชาแล้วก็ปะทะ นะครับลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยด้านที่ติดกับกัมพูชา ก็เกิดสงครามกันยาวเลย รายชื่อเนี่ยอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ แปดพัน กว่ารายชื่อ ซึ่งทหารผ่านศึกเนี่ยถ้าได้มีโอกาสมาที่นี่เนี่ยก็จะได้มา มาเห็นชื่อของเพื่อน
ค่ะ
นะเพื่อนผู้ร่วมสมรภูมินักรบกล้าที่สละชีวิตไว้
อืม
สละชีวิตไปนะครับแล้วที่เนี่ยยังมีดวงโคมนิรันดร์ประภานะครับ
อืม
ซึ่งถ้าใครเคยไปเนี่ยนะครับตรงดวงโคมนิรันดร์ประภาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นดวงไฟที่เจิดจ้าไม่มีวันดับนะครับยังคงติดอยู่ถ้าใครเคยไปฝรั่งเศสหรือไปอังกฤษหรือไปสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีเหมือนกับดวงไฟดวงประทีป
อืม
ซึ่งแทนดวงวิญญาณของนักรบกล้าตั้งแต่อดีตเลยนะครับตั้งแต่สมัยก่อนยุคก่อนกรุงสุโขทัยมามาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับจะเป็นดวงวิญญาณนักรบกล้าสถิตอยู่ที่นี่ใครมาก็จะต้องมาคารวะผมก็จะพาทหารผ่านศึกเนี่ยมาทำการสักการะดวงวิญญาณนักรบกล้าที่นี่นะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องที่เราได้นำทหารผ่านศึกเนี่ยที่ว่าปีละครั้งหรือสองครั้งเนี่ยนะครับมันเริ่มแพร่กระจายออกไปเพราะว่าผมได้นำทหารผ่านศึกอย่างเช่นทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองนะคนนี้ก็รบมานะครับเป็นทหารพรานของค่ายปักธงชัย
ค่ะ
รบทั้งช่องบกรบทั้งบ้านหินแตกที่เชียงรายนะลงไปจนถึงที่ยะลาที่เบตงนะรบกับโจรจีนคอมมิวนิสต์
อืม
ซึ่งคนนี้รบมากก็เลยพามานะครับแล้วก็ได้มารำลึกถึงความหลังที่นี่ผมได้พาทหารเสือพรานนะไม่ใช่ทหารพรานนะคนนี้ทหารเสือพรานพลกล้าแหทองคนนี้ไปรบในลาวเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่
ค่ะ
นะ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับแล้วก็กลับมาเพื่อนเสียชีวิตเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับก็พามาสักการะดวงวิญญาณที่นี่ภาพที่เราได้นำทหารผ่านศึกเนี่ยมาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานมาเยี่ยมชมหรือว่ามารำลึกความหลังนะคุณปิริยาใช้คำว่ารำลึกความหลังดีกว่าเพราะหลายท่านก็ได้ไปเห็นอาวุธปืนได้ไปเห็นรายชื่อได้ไปเห็นภาพถ่ายที่สมัยตัวเองรบเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มานำแสดงอยู่ที่อนุสรณ์สถาน
ค่ะ
ก็มีท่านหนึ่งทักผมเข้ามานะครับท่านเป็นทหารพรานเหมือนกันเป็นทหารพรานนาวิกโยธินขึ้นอยู่กับกองทัพเรือ
อืม ค่ะ
ถ้าพี่บัณฑิตคำศรีเมืองหรือทหาร ไทยเนี่ยขึ้นกับกองทัพบกนะครับ
อืม
อันนี้เป็นทหารพรานที่ทางกองทัพเรือเขาจัดตั้งขึ้นเนื่องจากว่ากองทัพเรือเนี่ยนอกจากรบในทะเลแล้วเนี่ยเขายังมีภารกิจในการรบบนบกด้วย
ค่ะ
นะก็คือแถวพื้นที่ที่มันเป็นภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาอย่างเช่นจังหวัดจันทบุรีนะจังหวัดตราดนะครับซึ่งตรงนี้ทหารเรือที่รบบนบกเนี่ยเราเรียกกันว่านาวิกโยธินนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่ง พอตรงนี้นะครับเขาก็จะใช้ทหารนาวิกโยธินเนี่ยขึ้นไปทำการรบแล้วก็ทหารนาวิกโยธินซึ่งเป็นทหารหลักนะเขาก็จะทำการรบโดยที่มี
ค่ะ
กองกำลังทหารพรานนะซึ่งเป็นชุดเล็กๆนะครับคอยให้การช่วยเหลือนะครับทหารหลักก็รบไปนาวิกโยธินที่เป็นหน่วยหลักก็รบไปมีปืนใหญ่มีรถหุ้มเกราะมีอะไรต่างๆนะทหารนาวิกโยธินแล้วก็ทหารพรานนาวิกโยธินเนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างเหมือนกับทหารบกเนี่ยกำลังหลักเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการรบตามแนวชายแดนแล้วก็มีทหารพรานนะชุดดำๆเนี่ยของค่ายปักธงชัยเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะเข้าไปช่วยกับทหารพรานกองทัพภาคนะกองทัพภาคแต่ละกองทัพภาคเนี่ยเขาจะมีทหารพรานทหารพรานเนี่ยคืออาสาสมัครนะคุณปิริยา
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ทหารที่ประจำการนะอย่างทหารเขียวเนี่ยที่ใส่ชุดสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่าทหารประจำการนะฮะทหารพรานเนี่ยเขาจะแต่งชุดดำเป็นพลเรือนที่อาสาเข้ามานะมีจิตใจที่ต้องการจะ
อืม ค่ะ
ปกป้องประเทศชาติ
ค่ะ
นะครับดังนั้นอาสาพวกเนี้ยก็จะเข้าไปช่วยเป็นหน่วยรบเคียงข้างกับทหารหลักนะครับ
อืม
ทหารพรานนาวิกโยธินเนี่ยติดต่อผมเข้ามาว่าชุดของท่านเนี่ยท่านรบที่บ้านชำรากในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่จังหวัดตราดนะครับท่านที่ติดต่อผมมาก็คือทหารพรานนาวิกโยธินสมบูรณ์ดิษลุงนะครับแล้วก็จะนำเอาทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตบุญกระจาย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านเนี่ยถือว่าเป็นนักรบที่แบบว่า สิบสี่ วัน สิบสี่ คืนนะครับพบที่บ้านชำรากบ้านชำรากเนี่ยคุณพิรยามันเป็นเนินเขา
อืม
กั้นระหว่างจังหวัดตราดกับประเทศกัมพูชาคือถ้าเราขึ้นไปบนเนินเขาเนี่ยเราจะมองเห็นธงชาติปัจจุบันนะเรามองเห็นธงชาติกัมพูชาลิบๆอยู่เลยนะครับคือมันติดกันมากนะครับในยุคนั้นเนี่ยปี
อืม ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเวียดนามเนี่ยเขายึดครองกัมพูชาแล้วเขาก็ไล่พวกเขมรแดงนะซึ่ง เป็นกองกำลังที่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อนนะ
ค่ะ
พอเวียดนามเขาตีเขมรแดงแตกแล้วเขาก็ตั้งกัมพูชารุ่นปัจจุบันเนี่ยรุ่นของท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยขึ้นครองราชย์นะสมัยนั้นเขาเรียกว่าเขมรเฮงสำรินนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเขมรแดงเนี่ย ถูกตีถอยร่นมา อยู่ตรงบ้านชำรากเนี่ยนะครับซึ่งมันอยู่ลึกเข้ามาในประเทศไทยประมาณสองกิโล
อืม
นะครับเขมรก็เล่นเอาเถิดเจ้าล่อนะกัมพูชาเขมรแดงเนี่ย
ค่ะ
เล่นเอาเถิดเจ้าล่อพอเวียดนามเข้าตีปั๊บเขาก็ถอยร่นเข้ามาอยู่ในเขตแดนไทย
อืม
นะลึกเข้ามา หนึ่งถึงสอง กิโล เวียดนามก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตีเขมรแดงเข้ามาบนเนินบ้านชำรากซึ่งเป็นภูเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตีทะลักเข้ามาเขมรแดงก็ลงทะลักลงจากบ้านชำรากเข้ามาทางจังหวัดตราดหนีไงฮะหนีตาย
อืม
นะเวียดนามเขาก็ยึดสันเนินตรงบ้านชำรากเนี่ยหมดเลย
อืม
เราก็ผลักดันทั้งเขมรแดงทั้งเวียดนามออกไปนะครับโดยที่เขมรแดงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็
ค่ะ
เหมือนกับอิงอยู่กับเราอะนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงจะไปไหนก็ไม่ได้เขาก็เลยช่วยเรา นะครับพวกเขมรแดงนี่ก็เลยช่วยเราช่วยส่งน้ำส่งอาหารเป็นกองกำลัง ร่วมกับทหารนาวิกโยธินของเราเราก็ส่งทหารหลักนะครับเป็นนาวิกโยธินนะมาช่วยกันผลักดันโดยมีทหารพรานนาวิกโยธินซึ่งเป็นอาสาเนี่ยเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยนะครับ
อืม
โดยในช่วงแรกๆของการขึ้นไปผลักดันทหารเวียดนามที่ยึดอยู่บนบ้านชำรากบนเนินเขาเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้ทหารหลักคู่กับทหารนาวิกโยธินทหาร
อืม
โยธินนะ ท่านสมจิตบุญกระจายเนี่ยก็เป็นชุดแรกๆที่ขึ้นไป นะครับท่านบอกว่าตอนเดินขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสันเขานะฮะเป็นสันเขาที่เราต้องเดินขึ้นไปหาเขาเพราะเขาอยู่ข้างบน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพอขึ้นไปถึงข้างบนได้เนี่ย ก็ไปเจอฐานของเขาซึ่งตอนที่เราเดินขึ้นไปเนี่ยเขาก็ระดมยิงลงมานะ
อืม
ระดมยิงลงมาแต่ว่ามันเป็นเวลากลางคืน
ค่ะ
นะแล้ววินัยเนี่ยของการเคลื่อนที่ของทหารพรานนาวิกโยธินกับทหารหลักนาวิกโยธินเนี่ยดีมาก
อืม
คือขึ้นไปนี่ไม่ใช่คนสองคนนะขึ้นไปเป็นร้อยเลยนะท่านบอกว่าเดินกันเป็นแถวเลยนะแต่เงียบมากนี่คือขึ้นไปนี่แบบเงียบแล้วว่าคือการเดินเนี่ยมันก็ต้องเดินแถวเรียงเดียวครับคุณปิริยาเพราะอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเส้นทางเนี่ยมันคือเส้นทางที่เขมรแดงหนีลงมา
อืม
ถ้าเลี้ยวซ้ายหรือออกเลี้ยวขวาออกนอกเส้นทางเนี่ยกับระเบิดทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ผมเนี่ยได้ขึ้นไปดูพื้นที่ นะซึ่ง พื้นที่ที่เราขึ้นไปเนี่ยนะครับเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วเนี่ยผมขึ้นไปครั้งแรกแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วผมขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณพิทยาเชื่อไหมว่าผมเดินไปเนี่ยกับระเบิดทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ โอ้โฮ
แต่ว่าเป็นกับระเบิดที่มันระเบิดแล้วเช่นถ้าเป็นตลับนะอย่างที่เขาเรียกว่าตลับยาหม่องนะมันเหมือนตลับยาหม่องเลยนะระเบิดเป็นกลมๆเล็กๆพอเหยียบแล้วมันจะระเบิดเท้าแตกเลยนะ
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ
คือมันไม่ได้ตัดขาหรอกแต่ตัวแผ่นเท้าอ่ะ
ค่ะ
มันจะแตก ผมเดินไปเนี่ยมันเจอเปลือกอ่ะ เปลือกของไอ้กับตลับยาหม่องอ่ะวางอยู่นะ ผมก็เอาไม้ไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยนะมันเหลือแต่ฝาแล้วนะไม่ได้เหลือทั้งตัว
อา ค่ะ
นะแล้วตากล้องน้องตากล้องผมเนี่ย ที่เดินผ่านไปกับผมเนี่ยนะ
อืม
ขาไปเหยียบ
โอ้
บนกับระเบิดรถถังอ่ะ
โอ้
แต่กับระเบิดรถถังเนี่ยน้ำหนักมันต้องห้าร้อยกิโลขึ้นไงคือมันไม่ได้เอาไว้เหยียบให้คนเหยียบอ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าคนเหยียบน้ำหนักร้อยเนี่ยมันไม่ระเบิด
ม อืม
มันจะรอรถหนักๆร้อยอย่างเงี้ยห้าร้อยกิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยมาเหยียบ
ค่ะ อ้อ ค่ะ
นะเพราะว่ามันตั้งใจจะทำลายรถถังทำลายรถยนต์ทำลายยานพาหนะ
อืม
น้องเนี่ยเขาเอาเท้าไปเหยียบมันอยู่ในดินแล้วน้องพี่ทหารพรานนาวิกโยธินซึ่งเป็นทหารผ่านศึกที่เคยรบที่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าน้องน้องที่น้องเหยียบอ่ะมันคือกับระเบิดรถถังแล้วเขาก็หัวเราะกันใหญ่คือเขาไม่กลัวไง
โอ้โฮ อืม
ไอเรานี่ขนลุกเลยครับ
ค่ะ
ว่าโอ้โหนี่ถ้ามันเหยียบมันระเบิดขึ้นมานี่ไอที่หัวเราะหัวเราะกันอยู่นี่คงกระจายกันหมดนะเพราะว่ามันลูกเบ้อเร่อเลยนะมันสำหรับ
โอ้โฮ นั่นน่ะสิคะ
รถถังยังหงายท้องอะครับคุณพิริยา
อืม
ดังนั้น กับระเบิดนี่มันเยอะมาก แล้วเดินไปเนี่ยเจอปลอกนะเป็นปลอกที่เขาใส่กระสุนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังปรสนะ
ค่ะ
กองอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่ามันนานมากแล้วเนี่ยมันตั้งแต่ปีสองแปดมันก็เปื่อยยุ่ยแต่มันยังคงสภาพให้เห็นว่านี่คือปลอกนะครับไปเจอกระติกน้ำนะ กระติกน้ำของทหารน่ะ มันฝังอยู่ในดินนะผมก็ไปเคลียร์ๆดู
อืม ค่ะ
แล้วทหารพรานนาวิกโยธินหนึ่งคนอีกคนหนึ่งเขาก็เห็นว่าเออ มันเป็น กระติกน้ำเขาก็เลยเดินมาหยิบออกไปจากดินเลยนะเขาไม่เขี่ยเลยนะเขาไม่กลัวเลยไงเขาก็หยิบมาให้ผมแล้วเขาก็เอาตูดของกระติกน้ำอ่ะมันจะมีเลขปีพศไง
ค่ะ อืม
มันเป็นของกองทัพบกที่ผลิตนะครับเขาก็หยิบให้ผมดูอ๋อนี่ปีสองแปดนะครับเนี่ยคือมันเป็นยุคเดียวกับที่รบนะ ท่านสมจิตเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าพอขึ้นไปถึงเนี่ย เวียดนามเนี่ยเขาเห็นเราขึ้นมาเนี่ยเขาก็ระดมยิงทุกอย่างเลยนะ ยิงถล่ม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 เข้ามาแต่ว่าปืนใหญ่ของหน่วยนาวิกโยธินเนี่ย เขาบอกว่าแม่นมากนะครับ
ค่ะอืม
แม่นมากกว่าโชคนะเพราะมันเป็นสันเขาเล็กๆปืนใหญ่ของเราเนี่ย
อืม
ยิงตกห่างจากที่มั่นของทหารพรานนาวิกโยธินเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรครับคือยิงแม่นมากคือถ้าพลาดนะถอยมาหนึ่งร้อยเมตรก็ลงพวกเดียวกัน
ค่ะ
นะแต่เขายิงแม่นมากเพราะว่าผู้ตรวจการหน้าหรือผตนเนี่ยเขาเกาะไปกับชุดของทหารหลักที่ขึ้นไปด้วย
อืม
เขาก็จะส่งสัญญาณนะครับวิทยุไปยิงกันกลางคืนเลยแหละเพราะขึ้นกันตอนตีหนึ่งตีสองอ่ะไม่ให้ข้าศึกเห็น
ค่ะ
พอขึ้นไปก็ยิงถล่มยิงถล่มยิงถล่ม นะครับยิงถล่มยังไงก็ตามเนี่ยเวียดนามเนี่ยเขาเก่งเขาเก่งการรบในอุโมงค์นะถ้าใครติดตามมาก็คงจะรู้ว่าเขารบกับอเมริกันสมัยนี้คือสมัยสงครามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เนี่ยเขาขุดอุโมงค์เขาขุดหลุมเนี่ยนะครับ
อืม
พอเขาตีเขมรแดงแตกเนี่ยเขาขึ้นมายึดสันเนินได้เขาขุดหลุมขุดอุโมงค์ครับ
ค่ะ
ขุดเร็วมากดังนั้นปืนใหญ่ของเราที่ยิงไปเนี่ยมันโดนก็จริงนะบางแห่งเนี่ยโดนปืนของเขาเนี่ยทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตเล่าให้ผมฟังว่าไอ้ตัวขาตั้งปืนใหญ่เนี่ย ไอ้ปืนกลนะนะขาตั้งปืนกลเนี่ยที่โดนปืนใหญ่เนี่ยมันกระเด็นมาถึงฝั่งเราเลยนะ
ค่ะ อืม
มันกระเด็นมาเลย นะครับฉะนั้นทหารเวียดนามเนี่ยเสียชีวิตจากการยิงปืนใหญ่ในครั้งนี้เยอะมาก แต่
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยหลบอยู่ในหลุมอยู่ในบังเกอร์อยู่ในอุโมงค์นะครับฉะนั้นพอเราขึ้นไปประจันหน้าเขาเนี่ยเขาตีกลับครับเขาลุกขึ้นมาเขาลุกขึ้นมานี่แบบเหมือนกับวิ่งเข้าหาครับคือชาร์จเข้ามาเลยไอ้พวกเราเนี่ยมันเพิ่งขึ้นไปถึงนึกออกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
มันยังหาที่หลบไม่ได้
อืม
มันยังขุดหลุมขุดคูอะไรไม่ได้เพราะมันขึ้นไปถึงไง
ค่ะ
เขาเนี่ยอยู่ในที่มั่นแล้วเขาวิ่งชาร์จเข้าหาครับเราก็หาตามกอไผ่สุมทุมพุ่มไม้ตั้งมั่นแล้วก็ยิงสู้นะครับ
อืม
ท่านสมจิตท่านบอกว่า พวกผมเนี่ยนักรบดำ
อืม
ท่านเรียกตัวเองว่ามัจจุราชดำ พวกผมเนี่ยคือเวียดกงแห่งกองทัพไทยเวียดกงหมายความว่าเป็นทหารเวียดนามเหนือที่รบอยู่ในสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยที่เขาแต่งชุดดำรบกับทหารอเมริกันท่านเนี่ยคือเวียดกงของกองทัพไทย
ค่ะ อืม อืม
ยุทธวิธีที่ท่านเอามาเนี่ยคือเอามาจากเวียดนามนะนะครับกองโจรไงรบแบบกองโจรรบเป็นชุดเล็กๆสิบสองคนนะหกคนกระจายกันไปเราใช้อาวุธก็คือใช้อาวุธของฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ อืม
ซึ่งก็คือปืนอาก้าปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะมันดียังไงคือถ้าเราใช้ เอ็ม สิบหก เนี่ย เวลาเรายิงไปเนี่ยเรากระสุน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร
ค่ะ
แต่ถ้ากระสุนมันหมดเนี่ยข้าศึกเนี่ยเขาใช้ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรคืออาก้ามันใช้กันไม่ได้ไง
อืม
แต่ถ้าเราใช้ปืนชนิดเดียวกับข้าศึกเนี่ย แต่ข้าศึกมันยิงมาเนี่ยแล้วมันเสียชีวิตข้างหน้าแนวแล้วเนี่ยเราปลดเอาแมกกาซีนเขาเนี่ยออกมาใช้กับปืนเราได้เลยเพราะมันเป็นปืนชนิดเดียวกันไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
หรือว่า อาร์ พี จี เนี่ยไอ้จรวดหัวปลีเนี่ย นะต่างคนต่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้ อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี เจ็ด เหมือนกันเลยนะครับคือยิงมาเนี่ยเรายึดฐานเขาได้เนี่ยเราเอากระสุนที่ยึดจากฐานเขาเนี่ยมาใส่ ปากกระบอกจรวดเราได้เลย
ค่ะ
ยิงได้เลย
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่ถอยเรายันอยู่อย่างนั้นนะครับยันจนเช้าเลยเขาก็ตีไม่ได้เวียดนามก็ล่าถอยกลับไป
อืม ค่ะ อืม
ในระหว่างเช้าวันที่แกขึ้นไปเนี่ยเครื่องบิน เอฟ ห้า ของกองทัพอากาศไทยครับ บินมาแล้วทิ้งระเบิดลงใส่ทหารเวียดนามตามแนวนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกทิ้งแม่นมากคือถ้าทิ้งพลาดมาร้อยเมตรเนี่ยทหารนาวิกโยธินเราทั้งนั้นเลยนะครับแต่
อืม
เอฟ ห้า นี่ ทิ้งระเบิดแม่นมากนะพี่สมจิตแกเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วก็พอทิ้งระเบิดเสร็จปั๊บเนี่ย เวียดนามเนี่ยเริ่มระส่ำระสายละคือ
อืม
เริ่มบาดเจ็บเสียชีวิตมากมาย
ค่ะ
นะไม่เหมือนกับรบกับเขมรแดงเพราะเขมรแดงเป็นกองโจรถูกไหม
อืม
มันไม่มีปืนใหญ่ไม่มีเครื่องบิน F มาทิ้งระเบิดพอตอนนี้ระส่ำระสาย แต่เขายังกัดฟันเข้าตีอีกรอบนึงนะ
ค่ะ
ยังเข้าตีทหารนาวิกโยธินมาเราอีกรอบหนึ่งคราวนี้พี่สมจิตบอกว่าเขาเข้าตีเหมือนกับคล้ายๆกับมันถอยไม่ได้แล้วไงหลังชนฝาแล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยเข้ามาตีนะครับแต่ก่อนเข้าตีเนี่ยเขาใช้ปืนคอคือเครื่องยิงลูกระเบิด ยิงใส่ทหารพรานนาวิกโยธินซึ่งตอนนี้เรามีเวลาละเราเริ่มขุดหลุมขุดอะไรของเราละเป็นที่มั่นละนะครับเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ย ยิงมาเนี่ยไม่แม่นนะครับแต่อย่าลืมว่าตรงนี้มันเคยเป็นที่มั่นของเวียดนามมาก่อน
อืม ค่ะ
เขามาร์กจุดไว้หมดแล้ว พิกัดของเขาเนี่ยเขารู้ไว้หมดแล้วคือเราเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของเขานะเขาเคยอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ย กระสุนหลังจากที่เขายิงนัดสองนัดแล้วเนี่ยนัดที่สี่นัดที่ห้าเนี่ยมันลงตรงเราเป๊ะๆเลยครับ
อืม
เพราะเขารู้พิกัดหมดเขาก็ยิงถล่ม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  นะครับเพื่อนของพี่สมจิตเนี่ยชื่อ ยังอยู่ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติแนววันเนี้ยที่ท่านมาเขาเนี่ยท่านไปยืนจับชื่อของเพื่อนท่านแต่ละคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นทหารพรานนาวิกโยธินแล้วสิบสี่วันสิบสี่คืนหลังจากนี้ครับ
ค่ะ
เราก็สามารถผลักดันเวียดนามให้ล่าถอยกลับไปได้ นี่คือการกลับมายืน
อืม
ของทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตบุญกระจายทหารพรานนาวิกโยธินสมบูรณ์ดิษสลุงที่เดินทางมาจากจันทบุรีเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาเยี่ยมคารวะมาลำลึกอดีตความหลังของท่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในการรบที่สมรภูมิบ้านชำลาก
อืม
มาที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติแห่งนี้ซึ่งทุกคนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าเจ้าหน้าที่ของอนุสรณ์สถานแห่งชาติที่อยู่ในวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ได้เห็นภาพของความกล้าหาญที่ท่านเล่า
อืม
ภาพที่ท่านมาจับรายชื่อของเพื่อนท่าน
ค่ะ
ภาพที่ท่านไปจับดวงโคมนิรันดร์ประภาแล้วเราอยากจะบอกว่านี่คือวีรบุรุษของเราครับผมครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะของวีรบุรุษนะคะ นักรบผู้กล้าที่ท่านได้เคยเสียสละนะคะ แม้ชีวิตของท่านเองเนี่ย เพื่อที่จะรักษาไว้แล้วก็ดำรงไว้นะคะ ซึ่งอธิปไตยนะคะในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ พลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติที่อาจารย์ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน